สวัสดีเจ้าออมเจ้า
สวัสดีเจ้า Izurinaเจ้า ค่ะวันนี้พวกเรามาคุยเรื่องของคอนเสิร์ตคอนเซปต์อะไรยังไงนะคะก็ให้มาเป็นแฟนคลับทุกคนได้ฟังก่อนที่จะถึงวันที่คอนเสิร์ตนะคะ อ่าคือจริงๆมันเป็นปีที่แล้วช่วงเดือนสิงหาเราก็ได้เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ CGM48 ตรงนั้นก็จะมีความแบบที่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก <laughs> ก็เลยมีซัพพลายว่าเป็นสนุกน่ารักสดใสของ CGM48 อยู่ในมาเป็นคอนเสิร์ตนั้นทุกอย่างแล้วที่ผ่านมาก็ หลังจากที่ได้คอนเสิร์ตครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าอยากให้มีคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งมาอีกรอบก็จะเป็นมีความแบบที่เราก็ได้พัฒนาขึ้นจนถึงคอนเสิร์ตแรกจนถึงครั้งที่สองอะไรนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ออมก็จะเป็นช่วงไหนก็จะเป็นหมดสัญญาแล้วอะไรนี้แต่ว่าอยากให้มาเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สองมีพี่ออมด้วยแล้วก็จังหวะที่พอดีก็เลยได้ออกมาแบบคอนเสิร์ตครั้งที่สองแล้วก็รวมเป็นคอนเสิร์ต graduation ของพี่ออมค่ะ คือตอนแรกอะตั้งแต่แรกมาเป็นต้นคิดว่าคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตยังไงอะไรนี้แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีความรวมของ graduation ของพี่ออมด้วยก็อยากให้มันมีมันเป็นความคิดของพี่ออมอยู่ในคอนเสิร์ตก็เลยเราก็มาได้คุยกันตั้งแต่แรกว่าอยากได้แบบไหนคอนเซปต์ยังไงแล้วก็ตอนแรกตั้งแต่แรกพี่ออมก็บอกว่าอยากให้มันมีความเป็น
ใช่ ค่ะ
memory ย้อนเวลาของ ซี จี เอ็ม ที่ผ่านมาอะไรนี้ก็มีคำว่าเป็น memory อยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็น่าจะนึกถึงว่าพี่อ๋อมเป็นดอกไม้ดอกกลาบอะไรอย่างนี้ก็อยากให้มีคำว่าเป็น flower แต่ตอนแรกก็คิดชื่อแบบยากมาก <laughs> ใช่เออ
ใช่แล้วก็ส่งชื่อไปหลายชื่อเหมือนกัน
เออ
ก็เลยขอกันมาเป็น
อืม
Memory of Flowers ก็คือเป็นเปรียบเหมือน
เออ
member ทุกคนเป็นเหมือนดอกไม้แต่ละดอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นความทรงจำของดอกไม้และแต่ละดอกจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้
พี่ออมก่อนไหม
ความพิเศษเหรอคะก็มันเป็นคือจากคอนเสิร์ตครั้งแรกอะมันจะเป็นเหมือนครั้งแรกของพวกเราพวกเราก็อยากจะเต้นเพลงใหม่ๆหรือเพลงที่เราไม่เคยได้เต้นบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบใส่เต็มเข้าไปในครั้งแรกแต่ว่าเราก็เหมือนหลงลืมสิ่งที่เราแบบว่าเพลงที่เราเคยมีหรือว่าเพลงที่เราอาจจะแบบไม่ค่อยได้เต้นมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะมาแบบว่าทวนความทรงจำของพวกเราด้วยเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม เออ อืม เออ อืม อืม
CGM48 เนี่ยก็ครบรอบสี่ปีเพิ่งครบรอบสี่ปีผ่านไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราก็โตขึ้นแล้ว
อืม อืม
member ก็มีการเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะย้อนไปในช่วงแรกๆที่เราเพิ่งแบบก้าวเข้ามาเป็น
อืม
CGM48 ด้วยว่าเราต้องพบต้องเจออะไรบ้างแล้วเพลงแรกๆที่เราเคยแบบได้ร้องได้เต้นอะไรเงี้ยค่ะมันมีเพลงอะไรบ้างเราก็อยากจะเอามารวบรวมเป็นไดอารี่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์มากมายในคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนกันเพราะว่า
อืม อืมอืมใช่
CGM48 ก็ชอบความเซอร์ไพรส์มากๆถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเออเป็นความทรงจำนะย้อนไปเฉยๆเลยแฟนคลับแบบเออไม่ตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ใส่ความแบบเซอร์ไพรส์เข้าไปในนั้นด้วยในทุกๆจุดของคอนเสิร์ตค่ะ
<laughs> เออเออ อืมอืม
พี่นะก่อน
ดีนะเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สองของเรา แล้วก็มีความทรงจำที่ดีแน่นอน แล้วก็มีความแบบที่ความสวยงาม แล้วก็ความเศร้า ความสนุก มีทุกอย่างอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ แล้วก็มันเป็นมีมีมีเพลงของ ซี จี เอ็ม ด้วย แล้วก็เพลงอื่นที่เรายังไม่เคยแสดงด้วยอันนี้แล้วก็ซึ่งเพลงหนึ่งที่รอคอยมากๆ ที่จะได้เต้นกับเต้นเพลงนี้กับพี่ออม แล้วก็ยังไม่บอกเพราะอยู่ในคอนเสิร์ตนะอยากให้ไปมาทุกคนเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย ก็เลยมาเป็นมีความแบบที่ถ้าไม่ได้มาก็น่าจะไม่เห็นอีกครั้งอีกต่อไปก็ได้ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาดู แล้วก็อยากให้อยู่ในความทรงจำสวยงามของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอฝากคอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่คิดว่าจะต้องมีการเติบโตมากกว่าครั้งแรกอย่างแน่นอน
อืม
ถ้าทุกคนมีความประทับใจจากครั้งแรกมาอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดในครั้งที่สองเลย เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยเราเอาข้อผิดพลาดจากครั้งแรก หรือว่าคิดว่าควรจะใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปดี มาใส่ในครั้งที่สองค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาสร้างความประทับใจ สร้างความทรงจำครั้งสุดท้ายของพี่ออมด้วยไปด้วยกันกับคอนเสิร์ตครั้งที่สองของ CGM48 Memory of Flowers นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ